สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมช่องพีทรีวิวรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับวันนี้มีรถ 7 ที่นั่ง เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถสไตล์ครอบครัว นะฮะ หรือว่าใครกำลังสนใจนะครับ รถที่เป็นรถสไตล์ครอบครัวนะครับคันนี้นะครับ ก็ลองเข้าดูรายละเอียดนะครับเป็นรุ่น Toyota อินโนวา เครื่อง 20 นะครับเป็นตัว 20V นะตัวนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับเครื่องเบนซินนะครับปี 2015 นะฮะตัวนี้ นะ สภาพสวยๆนะครับเก็บงานมาแล้วเรียบร้อยนะครับนะร่องรอย การใช้งานต่างๆนะฮะ ก็เล็กๆน้อยๆเก็บให้หมดเลยนะครับดูดีดูสวยงามนะฮะตัวนี้ใครสนใจนะครับ นะรถปี 2015 นะครับ ปี 2015 เครื่อง 2.0V Auto นะครับไมล์วิ่งมา 120,000 โล นะฮะเปิดราคา 499,000 บาทนะสภาพสวยๆ 7 ที่นั่งตัวนี้มีออปชั่นจอกลางมี ออปชั่น จอหลักนะครับแล้วก็เป็นจอกลางให้ด้วยนะฮะ ใครสนใจไงโทรเข้ามาครับ 096-1499985 นะฮะปี 2015 เนี่ยนะครับ หรือหากใครที่อยากได้นะครับไป ใช้ในส่วนของการ วิ่งขนส่งหรือว่าวิ่งงานรับส่งผู้โดยสารประมาณนี้นะครับก็ ตัวนี้นะครับก็ยังใช้ได้นะครับเพราะว่าปี ผลิตอยู่ที่ปี 2015 นะครับ นะสภาพรถภายนอกภายในสวยนะฮะตัวนี้นะเป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาว นะสีขาวนี่เวลาเก็บงานก็จะเก็บให้ทั้งหมดเลยนะเพราะว่าถ้าเก็บ ไม่หมดเนี่ยมันจะออกเป็น ขาวเหลืองนะครับตัวนี้ก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ เป็นรถสวยนะครับนะเป็นรถสวยๆเลยนะครับนะร่องรอยการเฉี่ยวชนหนักไม่มีนะครับ อันนี้ก็ ไมล์ก็ไม่เยอะนะครับไมล์แสนประมาณ 120,000นะเดี๋ยวพาดูภายนอกก่อนเดี๋ยวพาดูภายในต่อไปเลยนะครับ นะได้ล้อแม็ก4ล้อนะครับ นะดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะอินโนวาเนี่ยนะครับก็ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ใช้แพลตฟอร์มของรถกระบะดัดแปลงนะฮะก็ ต้องดูนะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะฮะ สไตล์ของรถอินโดนะฮะ สไตล์ของรถอินโดนะ ก็ ถือว่าพอมา จำหน่ายในบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรนะครับเพราะว่าพื้นที่ โดยสารนะครับกว้างนะนั่งกันได้หลายคนแล้วก็ไม่สูงมากนักนะครับก็เหมาะกับ บ้านไหนที่ มีเด็กนะฮะแล้วก็คน ผู้สูงวัยนะฮะขึ้นลงง่ายนะครับประมาณนี้นะครับบางท่านก็อาจจะชอบรถที่เป็นสไตล์ MPV ประมาณนี้นะครับเป็นรถกึ่งรถตู้ประมาณนี้ นะฮะในเรื่องของการใช้งานก็แล้วแต่ละคนที่ชอบนะครับ นะตัวนี้ก็7ที่นั่งนะครับ7ที่นั่งนะเดี๋ยวพาดูภายในก่อนนะครับ คร่าวๆนะมีกล้องหลังนะตัวนี้นะครับ เป็นออปชั่นของตัว 2.0V นะฮะตัวนี้ นะเครื่องยนต์ 2,000 cc นะฮะ136 แรงม้านะครับแอร์อยู่ด้านบนนะฮะก็ สไตล์คล้ายๆกับ Fortuner นะฮะสไตล์คล้าย Fortuner แหละนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะฮะภายในนะครับการออกแบบการแขวนเบาะต่างๆนะแต่ว่า ดู เวลานั่งโดยสารดูจะโล่งกว่าครับดูจะโล่งโปร่งกว่านะครับดู ไม่อึดอัดนะเพราะว่ามันเป็นแบบคล้ายๆทรงกล่องคล้ายๆรถนะฮะสไตล์ MPV นะครับ ก็เด็กคนแก่ประมาณนี้นะครับ นะตรงกลางเนี่ย เบาะแถว2มาหาแถว3นี่ก็ walk through มาได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะ ข้อดีนะครับแล้วก็แถว3นั่งได้จริงนะครับอันนี้ก็พูดง่ายๆว่าเป็นรถ ที่ พ่อบ้านนะครับพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยชอบก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่พื้นที่ใช้งานเนี่ย ใช้งานได้เยอะนะครับไม่ว่าจะขนคนขนของอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ สะอาดนะครับด้านในด้านนอกนะตัวนี้นะครับนะ 499,000 บาทเลทผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับเริ่มต้นนะได้ปี 2015 นะใครสนใจนะครับตัวนี้ก็โทรเข้ามานะหรืออยากเข้ามาลองขับมาลองขับได้เลยนะตัวนี้ขับดีนะครับน้ำมันล้วนนะลูกค้าน้ำมันล้วนนะครับ นะฝากระโปรงหลังหรือว่า ประตูหลังเนี่ยก็ เดิมๆแหละนะครับน็อต นะสวยๆนะคมๆอยู่เลย นะครับ มีกล้องด้านหลังให้แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกดวงที่3พวกนี้นะครับมี ฮะ แล้วก็ชุดแต่งที่เป็นสเกิร์ตนะฮะ รอบคันให้ นะ ก็เป็นสไตล์ของรถนอกนะรถอินโดนะครับตามชื่อเขาแหละอินโนวานะครับ เป็น 2.0V 136 แรงม้านะครับเครื่อง 2,000 นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะลูกค้า นะนี่เลย นะประตูเปิด ไม่มีบันไดข้างนะลูกค้าเพราะว่าไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ นะ ground clearance ของรถเนี่ย นะไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ ขึ้นลงก็ง่ายพอสมควรนะครับนะ ขึ้นลงก็ง่ายนะแต่มีมือจับอยู่ตรงนี้นะครับซ่อนอยู่หน่อยนึงนะครับ ก็ ไม่น่าจะชนหัวนะไม่น่าชนหัว นะครับ การขึ้นลงเข้าออกจะ walk through ตรงกลางก็ได้หรือว่าจะพับตรงนี้ก็ได้นะครับลูกค้า นะจะพับตรงนี้ก็ได้นะครับ นะ ก็มันเลื่อนได้นะฮะมันเลื่อนได้ นะครับมันเลื่อนเบาะได้นะครับเดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดู นี่นะครับ นะก็ จะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าตรงกลางนะขึ้นไปแล้วก็เข้าตรงกลางส่วนมากก็จะเป็นเด็กแหละนะครับนั่งนะครับสบายๆ นะแต่เบาะมันกว้างนะฮะเด็กโตก็นั่งได้นะฮะ แต่เพราะว่าพื้นที่มันเยอะอยู่นะฮะแต่ถ้าหาก ผู้ใหญ่นั่งนะครับผู้ใหญ่นั่งก็ต้องเลื่อนเบาะด้านหน้ามาแชร์กันหน่อยนะฮะอย่างประมาณนี้ก็ถือว่าได้สบายนะฮะมันเลื่อนได้อันนี้ก็เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับเป็นประโยชน์ที่ รถสไตล์นี้มีนะฮะแล้วก็มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานแต่ละท่านเนาะนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันสามารถที่จะเอาไปวิ่งขนคนได้นะครับรับส่งคนได้นะครับตามโรงแรมตาม ร้านอะไรประมาณนี้นะฮะได้หมด มีจอนะฮะมีจอตรงกลางให้นะครับ entertain ได้นะครับ นะสภาพรถสวยนะครับสภาพรถสวยสะอาดมากนะครับภายในเดี๋ยวเจ้าของเก่าเขาดูแลดีนะฮะตัวนี้นะครับแผงคอนโซลประตูต่างๆพวกนี้ดูดีดูสวยงามนะครับ7ที่นั่งในราคาไม่ถึง 500,000 ได้รถปี 2015 นะฮะก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรนะครับ ออปชันอื่นๆก็ มีในเรื่องของกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับล็อกกระจก central lock นะฮะ นะตัวนี้ก็ เป็นปรับเป็นพับกระจกนะฮะไอ้เป็นปรับกระจกนะปรับองศานะครับแล้วก็ปรับระดับไฟ หน้าได้5ระดับนะปรับความสว่างเรือนไมล์ นะครับอันนี้ก็เซ็นเซอร์ Security นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะสไตล์พวงมาลัยก็คล้ายๆกันกับรถกระบะแล้วก็รถ Fortuner แหละนะครับเพราะว่า อุปกรณ์นะตกแต่งภายนอกภายในหลายๆอย่างนะครับก็จะ เป็นรถที่ ใช้ร่วมกันนะครับใช้ร่วมกันนะครับระหว่าง วีโก้นะรถกระบะรถ PPV แล้วก็ตัว Innova นี่แหละนะครับ จอนะครับตรงนี้มีนะฮะดูเลขไมล์สักหน่อยนะฮะดูเลขไมล์ ไมล์วิ่งมา 120,000 นะครับไมล์วิ่งมา 120,000 นะก็ไม่ถือว่าวิ่งเยอะนะครับจอตรงนี้ก็ เป็นจอติดรถมาแล้วนะครับ เนด้วยนะครับมีระบบนำทางให้ด้วย นะก็ ใครสนใจนะครับตัวนี้นะ 499,000 บาทนะอันนี้เพิ่งได้มานะครับสภาพก็สวยแล้วครับตัวนี้ เป็นรถพร้อมใช้เป็นรถพร้อมขายเลยนะฮะ เป็นรถใช้ สีขาว เก็บมาให้แล้วเรียบร้อยนะสีขาวต้องเก็บรอบคันจริงนะครับเพราะว่า ใช้ไปแล้วมัน จะเหลืองนะฮะต้องเก็บ นะ นี่คานเดิมๆนะคานเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบวกเหรียญบาทอะไรพวกนี้ยังครบเลยนะฮะ mark ต่างๆยังกลมยังสวยนะฮะ ฝากระโปรงนะฮะก็มีมก.มีโตโยต้านะครับมีสติ๊กเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบแหละนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ เครื่อง 2,000 นะฮะหรือ 1TR นะครับ นะตัวนี้นะฮะปี 2015 นะใครสนใจไงโทรเข้ามานะครับขับดีนะครับขับดีอัตราเร่งดี นะฮะ สภาพสวยๆนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ นะที่สำคัญนะตอนนี้ กลุ่มของ ลูกค้านะครับที่ ทำงานเกี่ยวกับ ขับรถ รับส่งนะครับขับรถรับส่งผู้โดยสารพวกนี้นะครับเป็นแก๊ปเป็นอะไรพวกนี้นะครับ นะกำลังบูมกลับมาบูมแล้วนะครับรถประมาณนี้ปีประมาณนี้นะใช้ได้นะครับยังใช้ได้เลย นะฮะสภาพที่สวยแบบนี้นะครับลองเข้ามาสอบถามกันสนใจไงซื้อสดซื้อผ่อนนะครับคุยรายละเอียดนะครับกับรถปี 2015 นะ Toyota Innova 2.0V เกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์วิ่งมาแล้ว 120,000 โลนะฮะราคาเปิดไว้ 499,000 บาทนะครับ กับคลิปนี้นะคะ เบอร์เดิมนะ 096-1499985 นะฮะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ ช่วงล่างยังดีนะครับ ช่วงล่างดีพวงมาลัยก็ยังแน่นนะครับ control รถแม่นยำ นะ เกียร์เดินหน้าถอยหลังนี่ก็ เข้าง่ายนะฮะแล้วก็ออกตัวการ ใช้งานต่างๆก็ยังดูโอเคนะครับตัวนี้ นะ จริงๆผมลองขับมาแล้วล่ะนะครับ ขับ ซัดมาแล้วรอบหนึ่งนะ ก็ถือว่าอัตราเร่งเครื่องยนต์นะแอร์พวกนี้นะครับระบบไฟต่างๆถือว่ายังโอเค นะครับยังใช้ได้ รถก็ไม่โทรมนะฮะรถไม่โทรม รถไม่โทรมนะ น่าใช้นะครับ เกียร์แต่ละเกียร์นะครับหรือการออกตัวต่างๆนะ ภาพกล้องด้านหลังก็ชัดเจน นะครับ อัตโนมัตินะเกียร์อัตโนมัติยังเป็น4 สปีดอยู่นะตัวเบนซินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะครับ เงียบๆนะเครื่องเบนซิน อัตราเร่งออกตัวต่างๆดีนะครับสนใจไงก็โทรเข้ามาครับตัวนี้นะ น่าใช้นะรถยังสภาพสวยนอกในเดิมนะฮะรถไม่โทรมนะก็เหมาะนะครับกับราคาสมเหตุสมผลอยู่ประมาณนี้นะปี 2015 ด้วยนะครับ รายละเอียดอื่นก็ค่อยโทรสอบถามกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ